ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่สิบแปดกรกฎาคมหกแปด ลาวพัฒนาออกสองเก้าสี่ สองหกเก้า ครับเลขล่างก็ออกสี่สองเนาะพี่น้องเนาะ ออกน้ำเลขไทยเสยพี่น้องเอ้ย ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาก็ หลุดนะพี่น้อง ครับ วันศุกร์ที่สิบแปดกรกฎาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งพี่น้อง ศูนย์กับหนึ่งบ่มาจักตัว เอา ครับชุดวิ่นศูนย์หนึ่งสองกับมาสอง หกเจ็ดแปดกับมาหก แต่ว่าก็ไปกันคนละทางเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เพราะว่ากันนะพี่น้องเนาะมีเขามีรุดบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีก นะครับกับลาวพัฒนาเซียนหนองคายเนาะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับสองกับสามพี่น้อง ครับชุดเต็มชุดวินเป็นนะพี่น้อง เจ็ดแปดเก้าสองสามสี่นะครับ ครับจับคู่ได้พี่น้องเด้อ เก้าสอง เก้าสาม แปดสอง แปดสาม เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับ ครับเน้นพี่น้อง เก้าสอง เก้าสาม แปดสอง แปดสามนะครับ ครับเลือกหลักเจ็ดมาเก่าน้ำเด้อพี่น้องเด้อหลักเจ็ดนะครับ ครับ ครับกันเบิดนะพี่น้องสองสองสามสามนะครับ ฮะมักสอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเพิ่นว่าหลักซีเด้อพี่น้องเด้อ ครับหลักซีมักกระจับเอาพี่น้อง ครับ เอาคอยปังคอยเข้า เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม